การเป็นนักสืบนั้นทั้งอันตรายแล้วก็คาดเดาไม่ได้
Hmm.
ทุกๆภารกิจลับที่ได้รับนั้นเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์ ไปผจญภัยกันเลยดีกว่าสกายเลอร์กับเควินกำลังรีบไปประชุมกับเจ้านายถึงแม้ว่าเงินเดือนของพวกเขานั้นจะแตกต่างกัน แต่พวกเขาก็มีเป้าหมายเดียวกัน
Mhm.
นั่นก็คือการจับโจรผู้ร้ายแล้วก็ลงโทษพวกเขา มิสแครีกำลังรอนักสืบทั้งสองคนอยู่ คราวนี้พวกคุณจะต้องทำงานร่วมกัน
Hmm? Hey!
กับเธออย่างนั้นเหรอ กับเขาเนี่ยนะไม่มีทาง แต่พวกเขาฝืนคำสั่งของมิสแครีไม่ได้ เจ้ามิมี่แสนล้ำค่าของผู้หญิงคนหนึ่งถูกลักพาตัวไป พวกคุณจะต้องตามหามาตัวนี้และจับโจรลักพาตัวที่ชั่วร้ายคนนั้นมาให้ได้เข้าใจกันชัดเจนแล้วใช่ไหม และนี่ก็คืออุปกรณ์ของพวกคุณ พวกคุณจำเป็นจะต้องใช้มันในการทำงานอุปกรณ์ทุกๆชิ้นของเควินทำมาจากทองคำอันล้ำค่าส่วนของสกายเลอร์นั้นเป็นแค่ของเล่นเด็กที่มาจากร้านค้าขายของเล่นแต่เธอก็ไม่ได้บ่นอะไรสักคำหรอกนักสืบที่แท้จริงสามารถจับผู้ร้ายได้ด้วยมือเปล่า เลิกคุยได้แล้วถึงเวลาไปปฏิบัติภารกิจลับกันแล้วละ สิ่งแรกที่นักสืบควรทำเลยก็คือสำรวจสถานที่เกิดเหตุ เราต้องการหลักฐานไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาของเควินไปได้หรอก เขานั้นเหมือนสุนัขล่าเหยื่อเวลาปฏิบัติหน้าที่สกายเลอร์เสียงดังน่ารำคาญมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์
Hmm. Oh.
เธอเชื่อมั่นในแว่นขยายของเธออย่างสุดหัวใจ ไปทำงานสิไอ้เจ้าคนรวยที่แสนขี้เกียจผู้หญิงคนนี้มาจากไหนกันล่ะเนี่ยท่าทางเธอจะทำอะไรไม่ได้เลยโดยที่ไม่มีแว่นขยาย โอ้โหไม่นะนี่สกายเลอร์มีแว่นขยายอยู่ทุกๆกระเป๋าเลยอย่างนั้นเลย yes นี่แหละคือเบาะแสแรก เราจะต้องตรวจ DNA ของเส้นผมนี้ทันทีเลย และแน่นอนว่าเควินมีอุปกรณ์สำหรับงานนี้
Hmm.
แต่อุปกรณ์นักสืบของเขานั้นทำงานได้ไม่เร็วพอ เขาจะต้องรอคอยผลลัพธ์ แต่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อคุณรู้สึกสนุกสนาน เควินก็แค่ยืนรออยู่เฉยๆแล้วก็ผ่อนคลาย
Hmm.
ในขณะที่สกายเลอร์มองหาหลักฐานชิ้นอื่นๆอยู่ ต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้แน่นอน และแล้วสกายเลอร์ก็โชคดี
Hmm.
เธอเจอเส้นผมอีกเส้นหนึ่ง
Hmm.
เธอรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับมัน เธอมีตัวอย่างขนหมาเพียบเลย ว้าวเจ๋งจังเลย
Hey!
ทำอะไรของเธอนะเฮ้อสกายเลอร์ มันคือขนหมา มิมี่ลักพาตัวเองไม่ได้หรอกจริงปะล่ะ อ๋อก็จริงเนาะมันไม่มีเหตุผลเลยนี่นะแต่ก็น่าเสียดายที่อุปกรณ์ของเควินนั้นไม่ได้ระบุตัวตนคนร้ายเหมือนกันสกายเลอร์จะต้องจัดการปัญหานี้ด้วยตัวเองซะแล้วล่ะ เธอมีตัวอย่างเส้นผมของมนุษย์เหมือนกัน
Hmm?
แม่เอาน่าสกายเลอร์เราไม่มีเวลาทำแบบนั้นกันหรอกนะป้าไปกันเถอะตามรอยไปดีกว่า ทำไมเขาถึงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้านายกันนะสกายเลอร์ก็มาที่สวนสาธารณะนี่คือสถานที่ที่เจ้าของหมามักจะพาสัตว์เลี้ยงของตัวเองมาเดินเล่นอาจจะมีบางคนที่ได้เห็นมีมี่ก็เป็นได้
Mm-hmm.
มาดูกันดีกว่าว่าใครจะสนใจประกาศนี้บ้าง รายละเอียดจะนั่งรออยู่สักพักหนึ่งผู้ต้องสงสัยรายแรกมานู่นแล้ว ทำไมเขาถึงได้สนใจใบประกาศนักนะ
Hmm?
เขาจะต้องไม่ใช่คนดีแน่นอน เราจะต้องจับกุมผู้ร้ายคนนี้ในทันที มานี่สิจ้าเร็วๆเดี๋ยวนะเขาจะเอาหมาไปทำไมกันน่ะ
Mm-hmm.
สกายเลอร์อาจจะรู้วิธีพูดคุยกับสัตว์ละมั้ง ดูเหมือนว่าผู้ต้องสงสัยจะยอมร่วมมือกับการสืบสวน รู้อะไรก็บอกฉันมาให้หมดเลย
Oh.
ว่าไงนะจริงเหรอ
Mm-hmm.
คิดไม่ถึงเลยจริงๆนะเนี่ย นี่คือผู้ต้องสงสัยที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่สกายเลอร์เคยเจอมาเลยเธอคงจะต้องเศร้าที่จะต้องปล่อยมันไปแต่เจ้าหมาจะต้องกลับไปหาเจ้าของ เขาไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามันหายไปแล้วเฮ้ยผู้หญิงคนนี้พิลึกกึกกึ๋ยจัง ส่วนเควินก็ได้ข้อมูลลับสุดยอดมา พยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์กำลังจะไปปาร์ตี้ แต่มีปัญหาอยู่อย่างนั่นก็คือมีคนเฝ้าประตูเขาดูน่ากลัวเชียวล่ะ แล้วเควินจะผ่านเขาไปโดยที่ไม่ให้เขาเห็นได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเขาจะต้องใช้เสื้อกั๊กที่ระยิบระยับจนแสบตา ไม่มีใครต้านทานได้แล้ว แม้กระทั่งรปภ.ที่น่ากลัวที่สุดก็ตาม
Hey!
ทีนี้เขาก็สามารถตรวจดูรอบๆปาร์ตี้ได้แล้ว ที่นี่มีแต่ไฮโซเต็มไปหมด ไม่มีแม้แต่เงาของมีมี่
Hmm.
แล้วถ้าเกิดว่าลองคุยกับสัตว์ดูล่ะ
Wow!
บางทีพวกมันรู้อะไรเยอะแยะมากมายอาจจะมากกว่าเจ้าของของมันเสียอีก
Oh.
นักสืบผู้ร่ำรวยมีเคล็ดลับที่จะทำให้เขาสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้ เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะเรามาเริ่มการสอบปากคำกันเลยดีกว่าภาษาแมวนั้นซับซ้อนยุ่งยากมากๆเป็นภาษาที่ไม่มีการสอนในมหาลัยธรรมดามีเฉพาะในโรงเรียนนักสืบเท่านั้นจะบอกให้
Hmm.
เรียบร้อยฉันได้ข้อมูลที่ต้องการมาละตอนนี้ก็ถึงเวลาออกไปจากงานปาร์ตี้แล้วล่ะไม่มีใครบอกลาหรอกเราจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยให้หายตัวนี่คือวิธีทำงานของนักสืบที่ร่ำรวยยอดเยี่ยมไร้ที่ติจริงๆ
Hmm.
สกายเลอร์เกือบจะรู้คำตอบอยู่แล้วเธอกำลังจะตามรอยเท้าไปมันจะพาเธอไปหาโจรลักพาตัวเธอก็แค่ต้องดูรอยเท้าเหล่านี้ให้ดีๆแต่มีเสียงบางอย่างดังหึงหึงหึงรบกวนเธออ๋อใช่อุปกรณ์อีกอย่างของเควินนั่นเองมันคือโดรนที่สามารถสแกนบริเวณต่างๆได้อุปกรณ์อัจฉริยะจะแสดงให้เห็นว่าร่องรอยเหล่านี้ไปทางไหนเฮ้พวกฉันพนันได้เลยนะว่าฉันจะไปถึงจุดหมายปลายทางเร็วกว่านายการแข่งขันของนักสืบนั้นเป็นเรื่องที่สนุกสุดๆเควินได้รับข้อมูลจากโดรนมาแล้วเขาสามารถใช้เส้นทางนี้ได้อย่างปลอดภัย แต่สกายเลอร์อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว แว่นขยายเพื่อนยากของเธอน่ะไม่เคยทำให้เธอผิดหวังมาก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีเวลามาทะเลาะกันแล้วนะมิมี่กำลังตกอยู่ในอันตราย รอยเท้าลึกลับนำทางมาสู่ที่นี่ แสดงว่าพวกเขาเก็บเจ้าหมาที่โดนลักพาตัวมาไว้ตรงไหนสักแห่งของที่นี่แหละเราจะต้องสแกนบริเวณนี้ก่อน แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะที่เควินมีอุปกรณ์ที่เหมาะสม และก็ต้องแน่นอนว่ามันทำมาจากทองคำ เหมือนกับเจ้าของของมันนั่นแหละเราจะต้องปรับคลื่นความถี่ให้ถูกต้องก่อนสกายเลอร์ทำอะไรอยู่เนี่ย ท่าทางเธอดูพิลึกกึกกึ๋ยจัง อ๋อเธอก็กำลังพยายามจะจับสัญญาณเหมือนกัน อุปกรณ์ราคาถูกแต่มันก็ได้ผลและมันก็ใช้สำหรับใส่กาแฟได้ด้วย หยุดเถอะสกายเลอร์โอ้ยหยุดได้แล้วเอานี่ไปแต่ไม่ต้องมาขอบคุณฉันเลยนะ แต่ว่าสกายเลอร์ไม่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงลิบลิ่วหรอกนะเธอทำงานได้ดีโดยที่ไม่ต้องมีของพวกนี้ นักสืบทั้งสองคนเกือบจะไปถึงแล้ว เหลืออุปสรรคอย่างสุดท้าย อย่านะสกายเลอร์ นักสืบที่ไหนเขาเคาะประตูกันเล่า เราจะต้องสะเดาะกลอน แต่มันใช้เวลานานเกินไป ไหนให้เควินลองหน่อยเขานั้นมีกุญแจที่สามารถเปิดประตูได้ทุกๆบาน งานนี้เป็นงานที่ง่ายถ้าคุณมีเงินเยอะแยะมากมาย ป้าไปกันเถอะคู่หูสกายเลอร์เข้าไปข้างในแล้ว ยกมือขึ้นนะไอ้เจ้าวายร้าย แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะต้องต่อสู้กับโจรลักพาตัวซะแล้วสิ เธอจะต้องชนะแน่นอนเพราะว่าเธอนั้นเป็นแชมเปี้ยนต่อสู้โดยนิโป วันนี้โชคก็ดันเข้าข้างเธอซะด้วย เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย โจรลักพาตัวหลุดจากมือเธอไปได้หนึ่งคน เควินช่วยด้วยฉันมาแล้วฉันมาแล้วนักสืบผู้ร่ำรวยมีกลเม็ดมากมายในการชนะการต่อสู้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
Uh-huh.
เรื่องราวจบลงอย่าง happy ending เย้ มิมี่เป็นอิสระแล้ว และเจ้าของก็วิ่งมาหามันแล้วด้วย โอ้ย น่าตื้นตันใจจริงๆ ช่วงเวลาแบบนี้แหละที่ทำให้งานของเควินและสกายเลอร์มีคุณค่า และมันก็ไม่ได้สำคัญเลยว่านักสืบคนหนึ่งจะไม่มีเงินมากนัก และอีกคนหนึ่งมีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย เพราะว่าทั้งสองนั้นต่างก็รักในงานของตัวเอง และจะไม่ยอมแลกงานนี้กับอะไรทั้งนั้น คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับนักสืบของเราหรือเปล่า แล้วคุณชอบนักสืบคนไหนมากกว่ากันเหรอ เควินหรือว่าสกายเลอร์กันละจ๊ะ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน กดติดตามช่องของเรา และบอกเพื่อนๆของคุณเกี่ยวกับเราด้วยนะ